กาญจนบุรี กลิ่นเหม็น ความเดือดร้อนของชาวบ้านบ่อพลอย ชาวชุมชนหนองรี คัดค้านสร้างโรงงานอบมันสำปะหลัง หลังอีกฝ่ายโต้ไม่ต้องทำประชาคม หวั่นมลพิษภาวะระยะยาว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลหนองรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี นายกลยุทธ อุปลา ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอบ่อพลอย พร้อมด้วยนางสาวสายสวาท ชลประเสริฐ ปลัดอำเภอบ่อพลอย นางสาวสมสุข เส็งปรีชา นายกเทศมนตรีตำบลหนองรี นายธนพล แก้วขาว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ประชุมหารือกับชาวบ้าน เขตชุมชนบ้านหนองรี มารวมตัวกันกว่า 50 คน โดยให้ชาวบ้านได้แสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่จะมีการก่อสร้างโรงงานอบมันสำปะหลัง โดยชาวบ้านแสดงความเห็นเป็นกังวลใจถึงมลพิษที่จะเกิดขึ้น เพราะโรงงานดังกล่าวอยู่ใกล้กับชุมชน ใกล้กับศูนย์เด็กเล็กมาก ทั้งนี้มีการพูดคุยกันไปเมื่อครั้งก่อนวันนี้ เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2568 ที่ศาลาการเปรียญวัดหนองรีแล้วครั้งหนึ่ง เป็นการรับฟังความคิดเห็นการพิจารณาเกี่ยวกับโรงงานจำพวกที่ 3 มีการโต้เถียงกัน และมีการลงลายมือชื่อคัดค้านแล้วนำส่งให้อุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีพิจารณาดำเนินการ แต่เรื่องก็ไม่คืบหน้าเลย บางส่วน โดยระหว่างการประชุมครั้งนี้ได้มีการขอมติที่ประชุม ยกมือยืนยันว่าไม่เห็นด้วย ที่จะมีการก่อสร้างโรงงานดังกล่าว จากนั้นชาวบ้านได้ถือป้ายมีข้อความ อาทิ ชุมชนของเราไม่ต้องการมลพิษ หยุดทำลายชุมชน โรงงานเท่ากับมลพิษ ปกป้องสุขภาพ ปกป้องบ้านเรา ไม่เอาโรงงาน ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ติดกับโกดังที่จะมีการสร้างโรงงานดังกล่าว พบกับนางสุรางค์ แซ่จันทร์ อายุ 76 ปี เล่าว่า ครั้งแรกยังไม่รู้ วันนี้ได้ยินเสียงก็มีเสียงรบกวนเป็นพักช่วงๆ แล้วมารู้ตอนหลังว่าเขาจะมาทำโรงงานมันอบแห้ง ถ้าอย่างนี้มันก็กระทบมากเลย บ้านฉันก็ติดกันนิดเดียว แล้วใกล้ๆนี้ก็มีศูนย์เด็กเล็ก มีวัด มีอะไรแบบนี้ และหมู่บ้านก็เต็มไปหมดเลย ก็ไม่อยากให้ตั้งตรงนี้ ถ้าเกิดคิดว่าบริษัทนี้จะมาตั้งที่นี่ก็ไม่เป็นไร ก็อยากจะให้หาที่ใหม่ ซึ่งเป็นที่ที่เหมาะสมกว่านี้ ให้ไกลจากชุมชนสักหน่อยหนึ่ง แม้กระทั่งเทศบาลก็ไม่เคยที่จะติดต่อหรือว่ามายุ่งอะไรเลย ก็กลัวเรื่องกลิ่นเหม็น ที่เห็นออกข่าวโทรทัศน์มากมาย มีคนไปร้องเรียนมีน้ำเสียมีกลิ่นเหม็นอะไรแบบนี้ ก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะมันเกิดผลเสียทั้งสุขภาพและก็กลัวมลพิษ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมาก ใกล้แบบติดกำแพงกันเลย ชาวบ้านทุกคนก็ไม่เห็นด้วย ทุกคนก็คัดค้านว่าไม่เอา ถ้าจะตั้งก็ต้องไปไกลกว่านี้ สมควรที่จะไปไกลที่มันไกลๆหน่อย ไกลหมู่บ้าน ไกลชุมชน ก็อยากจะฝากถึงหน่วยงานทุกๆท่านให้ช่วยหน่อย ให้ช่วยเห็นใจชาวบ้านด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้มาตั้ง ขอให้ยกเลิก ทำไปทำที่อื่น ให้มันไกลกว่านี้หน่อย จากนั้นผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดที่จะมีการสร้างโรงงานมันอบสำปะหลัง พบว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ล้อมรั้วเนื้อที่กว้างขวาง มีอาคารโกดังขนาดใหญ่ตั้งอยู่ แต่ไม่พบกับผู้ดูแลหรือเจ้าของโรงงานแต่อย่างใด ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหนวาริน รายงาน